ตายแล้วดังละ
ก่อนอื่นเดี๋ยวแบบวันนี้มีแบบเขาน้องน้องใหม่มาน้องคนใหม่มา
ใช่ คือแพรวเขาก็ให้ผมร้องเพลงหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า พอดี อยากอวดกีตาร์เพิ่งคือพอดีเพิ่งผ่านวันเกิดมาครับก็เลยซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองก็เลยแต่งเพลงใหม่มาร้องวันนี้ซะเลยเพื่ออวดกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกกำลังจะถามเลยว่าวันเกิดไปให้อะไรกับตัวเองก็คือกีตาร์ตัวนี้
ให้กีตาร์ครับให้กีตาร์แล้วก็
แล้วมีอะไรให้กับตัวเอง
ใช่จริงๆด้วยงานเนี้ยมันเกี่ยวกับแรงบันดาลใจด้วยเราก็เลย ได้แรงบันดาลใจจากงานเนี้ยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับผมก็เลยเอามาร้องที่นี่เป็นที่แรก
แม่กัน อ่ะ มาพูดถึงวันเกิดแต่ว่าเพิ่งผ่านมาเห็นว่ามีการไปทำบุญใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ไปทำบุญยังไงบ้างคะ
ที่บ้านบางแคครับไปทำบุญที่บ้านบางแคก็เราอันนี้เป็นความตั้งใจกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้จัดการด้วยคืออยากให้ ปกติอย่างงานส่วนใหญ่ก็จะไปหาน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า ผู้สูงอายุก็อยากให้เราเป็น entertain บ้างเหมือนกันอยากได้กำลังใจเหมือนกันก็เลย ไปร้องเพลงไป entertain ให้กับที่บ้านบางแคครับเพราะว่าที่บ้านผมก็จะอยู่กับคุณยายด้วยผมก็จะเข้าใจความรู้สึกว่าแบบ บางที คุณยายคุณย่าเขาก็อยากเจอหลานๆบ้างอยากให้หลานๆมาร้องเพลงให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็พาคุณยายไปด้วยทางครอบครัว
ไปทางครอบครัวครับไปทางครอบครัว
น่ารักมากแล้วก็แฟน
แล้วก็แฟนๆมีเพื่อนด้วยครับเพื่อนก็น่ารักเพื่อนก็ตอนแรกอ่ะคือเราก็กะพาเพื่อนมาแบบ entertain นิดหน่อยแต่เพื่อนน่ารักมากเพื่อนร้องเพลงกับเราด้วย
ๆตอนนั้นมีใครไปนะหลายคนเหมือนกันเนาะ
วันนั้นมีกัฟมีแบมมีเนเน่มีพี่จูเนียร์ครับแล้วก็พี่เฟิร์สด้วยพี่เฟิร์สมาลวกก๋วยเตี๋ยวให้ครับ
อันนี้เราชวนไปหรือว่าเขาไปเซอร์ไพรส์
เออก็ชวนไปด้วยชวนไปด้วยครับ
ชวนไปด้วยแล้วก็ร่วมทำบุญกิจกรรมกัน
ใช่แต่เพื่อนน่ารักมากนะครับคือ แค่เราบอกว่าแบบเฮ้ยจะมีวันเกิดนะเพื่อนมาเลยแบบไม่แบบว่างให้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราเห็นมีแบบอย่างเพื่อนสนิทคุณก็เก็บภาพเนาะเอาของขวัญวันเกิดมาให้
อ๋อ ก็ใช่ใช่แบบ จริงๆเราก็ไม่คือพูดตรงว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะซื้อให้คือเราก็แค่แบบเอ้ยเราอยากได้นู่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้ ก็ดีใจเหมือนกันที่เขาซื้อให้ขอบคุณมากครับ
ไปดีกว่า
ใช่ก็เซอร์ไพรส์จริงเพราะว่า ไม่คิดเหมือนกัน เนี่ยผมก็เลยคิดแล้วเอาละวันเกิดพอถึงวันเกิดมันแล้วผมจะซื้ออะไรให้ดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเก็บเซอร์ไพรส์ไว้ในใจ
เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้
แล้วตอนนี้เป็นผลงานเมื่อกี้ก็แบบเห็นมีออกซิงเกิลมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวเรา
ครับผม ใช่
plan ซิงเกิลอะไร
ตอนนี้ก็ ซิงเกิลแรกก็เพิ่งปล่อยไปครับก็เลยคิดว่าแบบเดี๋ยวตอนนี้ซิงเกิล2ก็คุยกับ ทีมงานคุยกับค่ายก่อนว่าจะอยากทำเพลงแนวไหนเพลงช้าไหมหรือว่า ยังเป็นเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในขั้นตอนเตรียมการอยู่
แต่เมื่อกี้ก็โซโล่กันแบบสดๆแบบ มากเลยนะ
ใช่ใช่
เป็นแนวสไตล์เพลงช้าแบบมีความหมาย
จริงจริงๆส่วนตัวผมชอบร้องเพลงช้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมก็รอลุ้นกับตัวเองเหมือนกันว่าทางทีมทางค่ายเขาอยากให้ผมร้องเพลงไหนเป็นเพลงที่สอง
แล้วโปรเจกต์ต่างๆของเรามีไหมคะที่แบบว่าอยากทำในอนาคตนอกจากเรื่องละครเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากมี
โปรเจกต์ พูดอะไรได้บ้าง โปรเจกต์ในอนาคต ก็ถือว่ามี
แสดงว่ามีหลายโปรเจกต์
มีครับไม่เยอะ <laughs> ก็มีบ้าง ครับ
มีก็มีวางละครเอาไว้อะค่ะ
ครับก็ฝาก
แต่ก็ต้องติดตาม
ใช่อยากให้ติดตามก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
จะบอกว่าตอนนี้แบบว่า ชื่อสมิธเนี่ยแบบ feedback กระแสความปังแบบมาขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะเรามีความรับมือหรือว่าแบบไปเจอแฟนๆแล้วแฟนๆก็ทักทายกระแสความปังก็มา
โอ้โหดีใจครับดีใจคือ ก็ เราก็รอ ก็เราก็เขาเรียกฝึกฝนตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยครับพอถึงวันหนึ่งที่คนรู้จักมากขึ้นเราก็ดีใจที่ แบบผลงานเราได้ออกไปสู่สายตาประชาชนสักทีอะไรเงี้ยครับก็ ตั้งใจทำต่อไปเรื่อยๆครับ ละคร spoil ได้ไหม เออ ก็ สะบู บูบูบูครับ เดี๋ยวผู้จัดการตีหัวผม อะไรนะฮะโอ้โหผมเรื่องที่แล้วผมบริเรื่องนี้ผมบริการในเพียงเธออะปุ้งปังปุ้งปัง เรื่องบูนี่ไม่ต้องห่วง ใช่
แล้วพูดถึงเพียงเธอหน่อยไงคะแบบบทบาท
ครับ
character แล้วคนจะต้องรอติดตามอะไรยังไงในเพียงเธอบ้างตอนนี้ก็
เพียงเธออยากให้ดูเพราะว่าคือผมก็พูดตรงผมค่อนข้างเท่แล้วก็ หล่อสุดในเรื่อง เพราะเป็นผู้ชายคนเดียวอยากให้ดูคือมันเป็นผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่น่ารักครับแล้วตอนเราเล่นเราก็ยังรู้สึกแบบ สนุกอ่ะมันดูแล้วอบอุ่นหัวใจใช้คำนี้อยากให้รอดูครับนอกจาก comedy ก็มีบู๊ด้วยนะหลายคนแบบเฮ้ยน่ารักเออไม่ใช่ผมเท่ผมบู๊อย่าไปคิดว่าผมจะตลกอย่างเดียวไม่ใช่ใช่อยากให้ดูด้วย
อย่างนี้คะแนนความหล่อเป็นไงคะเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ครับ ดูอะไรนะฮะ ดูความเท่ นี่แหละ ได้แล้ว เนี่ยพออย่างเงี้ยแล้วมันเขิน เฮ้ยไปดูในซีรีส์ดูในซีรีส์ ผมปากดีไปงั้นแหละพี่
โอเคค่ะงั้นปิดท้ายขอบคุณกำลังใจแฟนๆนะคะ
โอเค ก็ขอบคุณนะครับ อ๋อไม่ใช่ขอบคุณ โอเค เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2โอเค ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ ติดตามผมแล้วก็อยากให้รอติดตามต่อไปว่าจะมีผลงานใหม่ๆอะไรเร็วๆนี้ครับก็ขอแนะนำตัวอีกทีผมsmithpaswitchนะครับ